สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะเหนือทีวีครับ วันนี้ผมก็จะมาโปรโมท server กันนะครับ
งอสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
server ของ Tiger
ถ้าเกมเมอร์ไทยแลนด์ทีวี
Gamer นี่อ่ะ
งอมีคนออก YouTube เฮ้ย มีคน YouTube มียศ
ฮ่าฮ่าฮ่า
YouTube ด้วย
นี่ครับ รองเซิร์ฟก็คือผมนั่นเองอะรองคนที่สองก็คือนายเกมแซด
งอ
<laughs> รองคนที่สามก็คือ จุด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 อ่านไม่ออกอาจจะรองคนที่สี่อ่ะ อ๋อเนี่ยรองคนที่สี่ แต่เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นคนที่สี่ดีกว่า
สี่อ่ะคอมล็อกอิน55แล้วก็
แน่ใจนะแค่คอมเหรอ
YT
แล้วรองคนที่ห้าก็
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลืมไป
พลอย15ครับ นี่คือ owner ทั้งหมดแบบ
พลอยนะครับ
มาต่อไปเฮ้ยลืมอย่างนี้ นี่ก็คือคุก
เวิร์ด งอใครทำผิดกฎก็จะอยู่ในคุกนี้
ใช่แล้ว
10 นาทีมั้ง
30 นาทีอ่ะ อุ้ยนี่ของ
อุ๊ เยอะจุงเลยโอ้ไม่เก็บหรอก เฮ้ย ใครเข้ามาอ๋อออก
ใครแบนใครวะ ช่างมันส่งแต่มันทำผิด ส่วนนี้ก็คือที่ซื้อของครับไปทางขวาเพื่อซื้อของ
แต่ไปถ้าเกิดไปทางซ้ายคือขายของอะคลาสหน้าพี่เหนือ
นี่ก็จะมีของพวกนี้ โอ้ยกดเข้าโต๊ะครับ ส่วน
เอ้าไทเกอร์อยู่เหรอ
นี่ก็คือของที่ พวกนี้ครับบางอันผมก็ยังไม่ได้สร้างเอานะ ร้านขายของนี่ผมต้องเป็นคนทำ ส่วนนี้ก็คือขายของ
อ้าวแล้วไทเกอร์อยู่ไหนอะ
เอ้ย ก็ไปหาเอาดิ
อ้าวไทเกอร์โอเคนั้น TP เลย
เอ้ย ไม่ใช่ดิ ทางซ้ายซื้อ หรือเปล่า ทางซ้ายขายถูกแล้ว นี่ ส่วนนี้ก็คือที่วาร์ปนะ W เนี่ย จากที่เกิดตรงนู้นน่ะ มาตรงนี้อ่ะ นี่ก็คือที่วาร์ป home zone มี home zone ครับ กิจกรรมอะ home zone 2นี่ชมวิว อาจจะเข้าไปวาร์ปให้ดู ส่วนนี้ก็มวยกลางอากาศ PVP ขุดดินหาเงินฮะ มาดู home zone กันก่อน home zone แรกก็ไม่มีอะไรมากนอกจากสิ่งประดับ ส่วนมากเขาจะทำกัน ส่วนมากเขาจะชีวิตรอดกัน home zone 2ครับ
เจอไทเกอร์ละ ไทเกอร์เสือเจอเสือแล้ว
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เอื้อเอื้อเอื้อ
นี่ก็กิจกรรมนะฮะ ตอนนี้กิจกรรมยังปิดอยู่อ่ะ เป็นกิจกรรมกระโดด
ใครชนะได้1,000,000
มั่ว 10,000ที่1ได้10,000ที่2ได้5,000ที่3ได้1,000ที่4ได้500เนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
ส่วนนี้ก็คือ home zone 2ใน
ใคร TP มาหาอัววะ
มาจะส่วนมาก นี่คือบ้านของเราเนาะเนาะนะ โอ้ยแหลก
เอาเถอะแหละ
ใส่แวนบี อะไรเนี่ย ชื่ออย่างยาว มาออก ต่อไป คือชมวิว มาเข้าชมวิวกันเลย นี่ชมวิวเป็นอะไรที่สวยงามมาก
เป็นที่สายย่อ ใน A K K O ไง
มั่วละ เอ้
ทำเป็นสายย่อ
เอ้ยตก อ้าวขึ้น อ้าวขึ้นไม่ได้ ขึ้นได้แล้ว OP ไม่ให้ใครทั้งนั้นนะครับ
ใครแบนเขา
อย่ามาขอกันนะครับ
ใช่แล้ว ต้องเป็น owner เท่านั้นอะถึงจะได้อะ
นี่ก็คือมวยกลางอากาศ อยากดูกันว่าเป็นไง เข้ามาแล้ว มวยกลางอากาศเป็นอย่างนี้ กับ
บาย
บายทำไมล่ะ ฮะ <laughs> ขุดดินหาเงินก็ขุดดินเนาะ PVP ก็เป็น PVP ไม่มีอะไรมาก
ใช่แล้ว
PVP เป็นไงนะลืมแหละนี่อ๋อจะนี่แหละ PVP เป็นไง เป็นอะไรที่แย่มาก ไม่มากหรอก แต่น้อยก็ จะได้ห้ามขุดด้วย โอ้ย แมปโหลดไม่ทันเลยเนี่ย ส่วนนี้ก็คือที่ซื้ออะฮะ เกมโหมด1 30 วันนะ30 บาทนะฮะ
เติมจริงนะเว้ยเงินจริง
เงินจริงนะครับ เงินจริง เกมโหมด1 ปี70 บาท OP 30 วัน100 บาท OP 1 ปี150มันคุ้มมากอะ
อันนี้ A K K K O
เอ้ย ขอบอกแอดมินก่อนเติมนะ หรือทักไลน์มา ID ก็คือไม่ใช่ ID ผมนะ เบอร์เขา
OP ไม่รับแล้วไทเกอร์บอก
ส่วนนี้ก็ขอบคุณ มาอันต่อไปนี่ก็คือยังไม่มี plugin แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูมันคืออะไร อันนี้ยังไม่ได้เติม plugin นะฮะ นี่คือยศ YouTube จะมี game mode กับบินได้ฮะ อยากได้ยศ YouTube ต้องโปรโมท server นะฮะ ส่วนนี้ก็ยศ VIP ฮะ
OP ไม่รับแล้ว
บินได้อย่างเดียว เติม50 บาทได้ถาวรนะ แค่50 บาทนะ แต่บินได้อย่างเดียวไม่คุ้มเลย ส่วนนี้ก็คือยศ VIP บวก game mode
บิน
กับบินนะ80 บาทได้ใช้ถาวรเหมือนกัน
OP ดีกว่า
ติดต่อ owner ก่อนเติม หรือทักไลน์มา โอเค ตรงไหนเดีย ใช่แล้วลืมตรงนี้ เอ้ย กดลืมตั้งกับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เอาออกไป เพราะมันตั้งอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว นะ
อืม
กดออก ส่วนนี้ก็คือ นี่กดเดี๋ยวผมตั้งฮะ เดี๋ยวเข้ามาก็น่าจะเจอเองอะทำผิดครั้งแรกอะจะโดนติดคุก30 นาที ถ้าเป็นครั้งที่สองโดนเตะ
ไทเกอร์
ไทเกอร์ ถ้าเป็นครั้งที่สามโดนแบน7 วัน ถ้าเป็นครั้งที่สี่โดนแบนในพี14 วัน เฮ้ย ครั้งที่สี่ทำไมมันเขียนครั้งที่สามช่างมัน14 วันคำผิดครั้งที่ห้าโดนแบน IP 30 วัน โย
เดี๋ยวจะรักคุณด้วย
ไม่ใช่ละ ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และอย่าลืมเล่นเซิร์ฟนี้กันด้วยล่ะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
เอ้ยพี่ใหญ่ยังไม่บอก IP เซิร์ฟเลย
ใต้คลิปไงครับ IP เซิร์ฟใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย